วันเด่ครับแอดมินอยู่บนนอกบนเก่ายัางไม่ได้กลับบ้านนี่ครับวันที่ยี่สิบห้าครับกรุภาพันหกเก้าครั้ 9, ทงที่108ร้อยแปดนะครับขอโทษด้วยนะครับแอดมินวันนี้ครับบัตรนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยแปดตรงกับวันที่ยี่สิบห้าเดืนอนกุมภาพันศุ์สกราสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้าในมติเก็บทองขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ดิยาบูชาเด็องค์พระความติดเทใจเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุลวงปู่เบเดรปุศิลาตลอดทั้งปูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดฐานายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนคุริยกู้าของชาจาเมณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงรวบันดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปโปสวดชมนุนเทวดาสมันตาจ� กวเรสุอาตระกจจุเทวตาทศธรัมมุนิลาจละสุนันตุสักข์มุขังสักเกกาเมจารุปิสิริกะลาตเตจันตระิกิบมานิติเปรตเตจักฆามิทะลุปนักขันิกิหะวปันตุมิเกเตพุมาจยันตุเทวาชระตระวิสเมยักขะคันตภะดาคอาทันตาสันติเกยังมุนิวะละ Wajah nang satu misalnya tu, termasuk anak kalau ayah patenta, termasuk anak kalau ayah patenta, termasuk anak kalau ayah patenta, bosuat makasi dikata nak mauta sabakawato alhato sama samudesa, nak mauta sabakawato alhato sama samudesa, nak mauta sabakawato alhato sama samudesa. บทสวดสัจจกริยคถานัตติเมสสารนังอัญงพุทโธเมสสารนังวรังเอเตนัสจัจปเชนะโสติมีหุตุสัพพธานัตติเมสสารนังอัญงธรรมโมเมสสารนังวรังเอเตนัสจัจปเชนะโสติมีหุตุสัพพธานัตติเมสสารนังอัญงสังโฆเมสสารนังวรังเอเตนัสจัจปเชนะโสติมีหุตุสัพพธาบทสวดมหาการุณิโกนาถุอธิกคถา มหาการุณิกโอนาโธอัตไหญะสัพพานิตังปเรตวปาดมิสัพพปโตสัมภูมุมตมกเอเตนะสัจวัชเชนะมาหโตสัพุปตะวะมหาการุณิกโอนาโธหิตายะสัพพานิตังปเรตวปาดมิสัพพปโตสัมภูมุมตมกเอเตนะสัจวัชเชนะมาหโตสัพุปตะวะมหาการุณิกโอนาโธสุขายะสัพพานิตังปเรตวปาดมิสัพพปโตสัมภูมุมตมกเอเตนะสัจวัชเชนะมาหโตสัพุปตะวะบทสวดมหาสมัยสวดเอวเมสุตังเอกังสัมยังภคกวะสะ Sakai supaya lagi kepada waktu seming maha wanita maha tapi ko sangkai na sating kata mesti hidup ko sating hidup hewa arah hati hidup sahih cora katu hidup hewa tadi ko ye na seni pada tahu nanti tak kawan tentang tata nanya pi ko sangkai cah atau ko tahu nang tahu tahu sakai kan nang hewa nang eda tahu ti ayang seming maha wanita maha tapi ko sangkai na sating kata mesti hidup ko sating na seni pada tahu Pakawan Tangkapan Nanya Piku Sangkajah Yannuna menyampi Ener Pakawati Ener Pasangkemayama Upasangkemita Pakawan Tuah Santikipatjika Sabasayamati Atakota Tevata Seya Thabi Namaparawaparisu Samici Tangwa Bahang Pasariya Pasari Tangwa Bahang Samiciaya Ewa Mewa Sutawasi Sutebe Sutantarai Te Pakawan Tuah Boratubatwarahang Sut Atakota Tevata Pakawan Tang Apiwattewa Ekamata Atang Sut Ekamata Tita Ko Ekatevata. Pakawato Sati Gigi Mangkata Nafasi Maha Sabayo Pawana Seming Dewa Kaya Samakata Akata Maha Imang Tama Sabketang Takira Jiwa Aparaci Sangati Adeku Aparati Wata Pakawato Sati Gigi Mangkata Nafasi Pratara Pikawo Samatang Cuci Tang Atano Ucuk Makang Susa Ratida Ninika Hetawa Interiani Lakati Patitati อัตตโกอป a ร a เทวะตัพพะกะวะโตสัตติกิจจีอิมาคัตังอภาสิเจตวากีลังเจตวาปะริ a ังอินทัจีลังโอหาจะมะเมชาติจะ a ันติโสทัพพิมาราจะคุมะตาโสทันตัสสุน a กะติ n ะตะโกอปะระเทวะตัพพะกะวะโตสัตติกิจจีอิมาคัตังอภาสิเยกะติปุจังสารังกะตะสะยะตะติขะมิสะติอปะย i ภูมิปะหายะป t นุตสังติหังเทวะกายังปะริปูรสันติอัตโกภควะปิกุอมมะเตสี भिक्खवे ये कुइए न भिक्खवे सत्त सत्त रक्का सत्त थे वता Ita rehingi piti pikawe pabisati anaka. Tama talang anahanto semasung tate. Sapi bhagavatarak itaparap mayewa. Tewa tasani padita pabisati saya. Tapi mayahang ita rehingi. Acikisemi pikawe tewa. Kayalang namani. Kitayisemi pikawe tewa. Kayalang namani. Kisisemi Tang. สุนาทัสสะทุกังมณิสุกโรทัพขสิทธสัมพิเทเอวะปันเตติโกเตปิภูพระกัวะโตปัจจัสสุงพระกวะเอตถวะเจสีโรกบานุศกษมิจัตถภูมิแต่ทัศิตาเยสิตาคิริขับกัรังพิหิตาสมาหิตาปุถุสีหวรลานีนารุมหังสาพิสัมุโดโอทัพตัมลสาสุทาวิปัสสนมานาวิลา PINYO PENTA TATE YATOBA WANI KAPILA WATAWE TATU AMANTA YI SATA SATA WAKI SATA LANI LATI TEWA KAYAPI KATA TEWICANA TAPI KABU TE CETA APA APA KALUNG SUTAWA PUTA SATA SATA LANI TE SABUK YANANG AMANUSANA SATA SANANG APA KE NANTA MATAKUNG SATA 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 LING TATANG IKE SATA ยิ่งบวชเข่งใจได้ยิ่งจะมีขั้นเรียนุปปสโสสัทธาสหัสวันยักหาคุมะกบิรุษตะวันอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัตติโมทะละมาภิกขะมุงภิกขุดังสิบดิบันังชาติสหัสหิมะวันโตยักษะนันตะวันหินุอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัตติโมทะละมาภิกขะมุงภิกขุดังสิบดิบันังชาติกิริทิชาสหัสยักษะนันตะวันหินุอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัตติโมทะละมาภิกขะมุงภิกขุดังสิบด ยักษ์เขือนอนัตวันนี้นอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสตินุโมตะนมวพิกบุงพิกขุลังเสพติปังเวสามิตาปัจจัตตายักษ์เขือนอนัตวันนี้นอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสตินุโมตะนมวพิกบุงพิกขุลังเสพติปังภูมิพิโรและชักไคโก kwe pura sa ni wesa nang pinyo nang sata sa hasang yakha nang pigi pa pa sadi pu biro racha khai ko so pa khas sabiti manang puri pancha ji adhipati maharaja ya sasi so pu ta pi ta sa pa awu ida nang mahabala iti manto chuti manto wana manto ya sati nang mota nang ma pi kamung pi kunang sabiti manang ta ki dan cha ji wilu la ho ta pa sa nang adhipati maharaja ya sasi so pu ta pi ta sa pa awu ida nang ma mahabala iti manto chuti wana manto ya sati nang mota nang ma pi kunang sabiti Pacipan cacing sengaja beru pakau pasal tadi nak kanang adibati menghalataja saseso puteri tajasa apa abuinhan ama apa lah itu mantau itu mantau yang mantau yang sasini numpat nampi kampung pi kodang sepedi penang utaraja cacing sengaja ku beru pakau pasal tadi nak kanang adibati menghalataja saseso puteri tajasa apa abuinhan ama apa lah itu mantau itu mantau yang mantau yang sasini numpat nampi kampung pi kodang sepedi penang pulih masih sengat teratur tak hidena beru lah aku masih bina perubahan kokoh beru utarang sisang jatuh tim maharaja samanta jatuh rohisa tan tanaman atap suwani kepelawa tawih tadi teri sang maya wino tasa aku mendaki kasat maya ku lenu helenu wibhu jatuh wibutho sahat jatuh lokamasi tahu jatuh nu mantu dikantu jatuh nato opa menjodoh suro jatuh mati di jatuh seno cha kantapu na โลระโชณโลระชาชนองสาภูอาคูมัญติโกเจวะติมพะโรเสรวัจชะเสอิติเจนเยจะราชนนกันปัสสะหะาวจิพโมทนาเมอภิกรมุงพิกุลังสิบิฏิวันังอธาคูนาปัสสนาคขวีศาราสหะตัญจักากรรมรัตระอาคูปายกัสสหะยะติพิ์ยามุนาทัตถาตถาจะอาคูนา迦เจสสิโลเอราวันโนมหานโคโสปคัสสิบิฏวันังเยนะขะราเชสหะสหะรันติทิพฮาทิชฌาภกิวิสุทธะจักขูเวหายะสติวะนะมัจยะปัตตาจิตตระตุปนะอิติเตชะนังอภิจัตตนคา

ภริพุตานังตะเพวโดียวจันมกัสสนะหิจปรังคันยิงเสนาหูพระธรรมพระกุมุงสมโยธานิพันต์เตปิโกนังเสปติโกนังอาโปจเตวะปัตวีจเตวะโชวยโยตัฏฐานกุงวะลุนาอุลุนาเทวาโสโมจะยะสัสสะสะเมตตานุกะกายิกาอากูเทวายัสสัตินุทัตเตติตาตะกายะสเพนานตตวันินอิติมันโตจุติมันโตวันุมันโตยัสสัตินุมมธนามะภิกมุงภิโกนังเสปติโกนังเวนตุจเตวะสาริจเตวะสัมาจัตุเวยมาจันทรสุปนิสัตเตวะจันทะโมกุบุริยสุปนิทัสลุ ตาสุนักขตานิปุระกิตวะอาคูมันทวะลาหกาวาสุนังวาสโวเสโุสะคูปะะปูดินทัตวะทัตถิทัตถะกายะสัพเพนันัตะวันินอิธิมัตโตจติมัตโตวันนองอันโตเยสตินมุทะนะมผีกมุญิีกูดังเสบิดวันังอาถาคูสาภูเทวาชะละมุสิกะอริวะอริตกะจะโรชาจะ

Sabana maha sabana mazu samnu sutama kita patusika aku aku matno patusika ataku hana yote wa ye cha lohi tawa sinu paraka maha paraka aku te wa ya sasi dota tete tete taka ya sape dana tawa ni di mento jote mento wana wanto ya sasi nama vi kamu vi kuna ngusi bede bana suka hanka lumaha aluna aku we kana sasa ha ota taka aku te ma vi cha kana sasa tama tahara kaca cha ยสะเทโนทะนะยังอะคาปะตุญโยโยชิสาภวิสัตติทัตเตเตตัตตะกายะสะเพนะนะตะวะนิติมะโตจติมะโตวันนะวันตยสะเทโนมะตะนะมะภิกมุงภิกุลังสิบะิวะนังเขะุิตายะมกันตะกะจะยสะโนทัมพิตะรมเสจตินะมะจสวะนิมมนะะติโนอะกุอัตะกุปละนิมิตะเตตตะกายะสะเพนะนตะวะนิติมจติมโตวะวตยสะโนมะตะนะมะภิมุิุลังสินังสัเวะนิกายะสะเพนะนตะวะโนนมันวะยะวะ ອະຂັນຈຸເຍຈັນເຍຈະຈິສະສະຫະອຸວຸດທາຊາຕິມະເຄລັງອຸຄະຕິນະມານະສະວັງຕະກິໂມຄາຕານັງນາຄັງຈັນທັງວະອະທິຕາຕິຕັງສຸປະມາປະລະມໂຕຈະປຸໄຕິທີ່ມະໂຕສະຫະສະນັງກວໂສສິດໂສຈະໂພຄະສຸປະຕິວະນັງສະຫະສະພລະມະໂລກະນັງມະຫາ พิติทติอุปปนโนชุติมันโทพิสมะไคโยย่าสัตสิโสทัสเศษิทสเศษสิสระอัคูปเจกตวติโนเตสัญจำวัจโตอาคาหาริโตปนิวาริโตเตจตเปภิกันเตสินเทเทเวสพรามเกมาระเสนาภิกมิปัสการหะสมันทียังไอทะคาตทะพานัตทะรักเณรอตมัตุโมสมันตาปนิวาริธมาบูมุจิตมาบูมุจิตะ ojina iti tata mahaseno kana hak senang apa saja pani natara mahancak serang kata mana perawang ya tapu sokoh mereka tanah janto tapi tu tu tata so pecuta wati sangku so asa yang masih tanca sepang pinjaya wawak itu mana cakup mata tu amet aja tata so wawak wicana tapi kamu tadi tata apa makarung so serang wita lagi pakamong nesang lomom i Isa yung พยาติตายาสัตยนโมตติสหพูเตหิสาวกแกเตเชนิตุตติบทสวดจุนและไชยะประกอนธรรมโมเมพุทธเตชะสารตะนาตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทธิวานยะมนารยะปรมีสุรสิทธิพมาเอินตาจตุโลกะรากบีเดกกาสมุทาพุตองคังคาจัปรมะชัยยะปสิทธิปวันตุเตชัยยะชัยยะทารณิทารณีอุตติอุตตินัตินัทีชัยยะชัยยะคะโคนละตนละนิสัยนิลานเสนะ มิโลละชะพลนราชีชยชยกัมพีละโสมพีนาเคนทะนาคีปิสาจพูตากรีชยชยทุนิมิตาโรเคชยชยสิงคีสุธาตามุกชาชยชยอุลณะมุคสะตาชยชยจัมปาตีนาคะกุลกันทกชยชยคัจฉกุล นตูหลงสุขาผู้ชงสีหะพยาธิปาชัยะชิยะวรุณนมุขะยาตาชิตะาชิตะาเสนหลีปุณะสุธินารดีชัยะชิยะสุขาสุขาชีวิชัยะชิยะธรณีตะเลสธาสุชัยยาชัยะชิยะธรณีสาตินตตาชัยะชิยะมังกรัลัญยาภวเกชัยะชิยะวรุณนยกเกชัยะชิยะลักษณเสสุละผู้ชาตชาชัยะชิยะพรม เมนทะคณาชยะชยะราชาจิตัสสจัยชยะชยะปัทวีนสับบางชยะชยะอรหันตาปาจีกัพุทธสาวกชยะชยยะมหิสุรหันเทวาชยะชยะพระมาสุรโกชยะชยะนาโกวิลุละหโกวิลุปโกฉันทิมาลวิอินโทจาวินาเตยโยจะกกูเวโลวัลุโนปิจะอะคีวายโยปะชนนโหกุมาโลทัทธัตตะโกอัฐารัสสะมหาเทวาสิทธิตาภสษาอัตโยอิสิโนสสาวกัสัพหะ ชัยยะลาโมพระวันตุเตชัยยะธมโมจะสังโฆจะทะสปโรโยชัยชัยยะกเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสุธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ โอตุเตชัยยมังคารังชัยโยปิพุทธัสัตติมัตโตอายังมรัสสะจับปิมตโตปราชัยโยโอเคสัจพุธิมณีปมูติตาชัยยะตถาสุปามะคะนัมหิสิโนชัยโยปิพุทธัสัตติมัตโตอายังมรัสสะจับปิมตโตปราชัยโยโอเคสัจพุธิมณีปมูติตาชัยยะตถาอินทะคะนัมหิสิโนชัยโยปิพุทธัสัตติมัตโตอายังมรัสสะจับปิมตโตปราชัยโยโอเคสัจพุธิมณีปมูติตาชัยยะตถาเทวะคะนัมหิสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิัตติมัตโตาชัยยะอ ตุปน,นักนามาหฮิสินโนชยัยโยปิพุทธัสลิมตัตอายังมารสะจับปีวัตโตกระชัยโยโอเคสยัมโพธิมเดปโมุติตาชัยยะตถานัคข,ขนะมาหิสีนโนชยัยโยปิพุทธัสลิมัตุอายังมารสะจาปีวัตุกรมมะาาชัยโยโอเคสยัมโพธิมเดปโมุติตาชัยยะตถาสัพธรรมขนะมหิสีโนชัยยะโตโพธิยามูเริสกัญญานันทิวัฒโน Ewang kawan kita yang hihca ya suci ya manggal apa raja pada kesihir pada wibowo hari afis kesapa buat hari akapato pemoteti sudakatang supakalan supapatan suputitang sukano sumuhto jasujitan pramacari supatakinang kayakamang wajakamang patakinang patakinang manus kamang pening tite patakinah patakinah nikatawanak ละพันตติปักขิเนีเตอัฏฐะรถาสุขิกาวิลุลหะพุทธศาสนนอโรคาสุกิตาโหทัสหะสเปปิปิยติพิสุนันตุพูนโตยีเทวะอัตมิงธานิอธิคตาธิกายุกาสัทธาหงโตสุกิตาหงุตุสัพพทาละคันโตสัพพสัตตนังละคันโตชินาสัตตนังยากาจิปัฏฐาเตสังสเปปเรตุโมโนรกาจุตตะกะเรปวัสสตุวัสสังวัสสาวรหกกโรุาจุปถว ا เตสังนิวเดเรตุสัมพทากายสุขจิตตสุขอรหันตุยตาอรหัง มรสุมธรรมะนียามสุดทางเอวอมีสุดทางเอกังสังมยังภักวสวาทียังวิหารติเชตวันเนอนาคพินจิกาสอาระมิตตารโกภักวาภิโุอมันติติภิกาวติภะทันเตติเตภิกขุภักวัโตปัจจโสสุฟักวาเอตตาตวจโอุปะทาวาปิกเวตัถากัตังลุปะทาวาตถาคัตังทิตาวะสาธาตุธรรมะติตตาธรรมะนิยมตาสัพเพสังขารา อันนี้าวติต่งตถาคตอภิสัมภูจติอภิมทอภิสัมภูจตวอภิมตวอจิกติเทติปัญญาปิติปัญธาปิติวิวาลติวิพัจติอุตนนิกรติสพสังขารอนนี้ชาวอุปวปิกเยตตาตาทัตุปถวตถาคตานัทิาวะสาธุธรรมติตาธรมมียมตาสสังขาทุกขติต่งตถาคตอภิสัสภูจติอภิสมัทอภิสัมภูจตวอภิสมัตวอจิกติเทปัญญาปิติปัญธาปิติวิวติวิิ สเพสังฆราทุกขติอุปทถวาภิกเวตถาคตังตังนุปปาทาวภตถาคตานังทิฏฐะวะสาถธาตุธรรมะติตตาธรรมะนิยมติสเพธรรมะอนัตตาติตังตถะกตอภิสัพพุยติอภิสัมเมติอภิสัมพุเชตวะอภิสัมิตตวะอาจิเกติเตเติปัญญะเป็นติปันธาเป็นติวิวรติวิภัจจิติปจนุกรติสเพธรรมะอนัตตาติอินทมโหจปาควาอัตมนาเตภิโกปาควาโตภาติตังาภิณันตุนติ บทสวดปฏิกตะกระเออดีตังนนว่าขมยเยะนับปฏิกังเกอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงคะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถที่ตังบินันตังประมัณจะอนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตกลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาเป็นชุบันันจโยธรรมังตถาตถอวิปัสสิสังหิรังสังุปังทางวิธรรมนุกโรหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้ยนคอนแคน ควรเคารพอบูวในการเชนุนไว้การเชินว่ากินชามังโกชั้นเงนมรณงสุเวความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ไขรเราจะรู้ขบใจไมมพ่งนี้นัหนิโนสังคารันตีนะมหาเสนัมัจจุราะกันปัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตังเพียงโหดันตมันที่ทางทางเวปเตกรันโตติสันโตอชิคเนมุนีมุนีผู้สงบย่อมกก่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการท้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปเจปัจเวคะนะสัพเพสังขาะอนิจจสังขารเกิดรังเกจจจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่แจ้งเกิดคือแล้วดับไปได้มีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารเกิดรังขายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตัวแยกเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใชจตวนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุ่วงชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัฏจะรมามยามริิต้อะเราจะพึงทายเป็นแท้มรณะนังปโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มันละนังเม่นี้จะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตตะควรที่จะสังเวชอายังกายอย่งอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ทั้งอยู่นะอเปตวิญญาณุอขันปัสสัจวิญญาชนทุกอันเข่าทิ้งเสออียอธิเสตติจารณทัปทวิงซึ่งแผ่นผดินกระิงกรังกระิงคารังอีวะประดิดนังวัทนไม้และท่านปืดนี่และทางหาประโยชน์นี้ไม่ได้อันนี้จะว่าจะสังขารเราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปทวกยัธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวายนิรุชนติีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปสสโโมค ความครอบสงบระงับสังขารทางไหนเป็นสุขยิ่งสัพเพสัตตมนันติจัตสัตทางไหนกำลังทั้งปวงกำลังตายอยู่เมื่อดังศกจมนีสันิที่ตายแล้วกำลังจะตายถ้าเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีเอสัสังเิยควงัสในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตตาอย่างกิจิอย่างกิจิกุศลังกามังสเพหิพะเตหิกตังบุญยงโกอนุโมทันสุตันโตโนโตยีเทวะอสเมิงธานิอธิกตาธีกายุกะลัทธาโหนตุ Su kita hunto tukah pemujan tuh mata kita su kita hunto tukah pemujan tuh sepiyatika su kita hunto tukah pemujan tuh sepi ayatika su kita hunto tukah pemujan tuh sepi pisah sepi yaka sepi bebas su kita hunto tukah pemujan tuh sepi ajariyu pasajar su kita hunto tukah pemujan tuh sepi naga su kita hunto tukah pemujan tuh sepi tewa su kita hunto tukah pemujan tuh sepi samadining samichantuwo บทสวดผู้ชาหลวงปู่ท้วนนโมโพธิสัตวอ์อคติมายะอิติภะกาวานนโมโพธิสัตวอ์อคติมาย,อาย,าาาย,ยาะอิติภะกวานนโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติภะกวาลปฏิทานนักถายญาเทวัตสันติวิหารทวัสสินีโทเปฆเดปโพธิเตหิงเทงตาธรรมะธานีนภวันตุปูชิสัตโตทิงกเรนเทนะมิหาดมันตรีเทราจ,จามัจจกรารนวกาจพิโกโบสานามิกา ธนประติปตกาขามาจัติสามิกมาอิสราสัมณปุตตสุกิตาพุทธุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอัชาสัมภวสังเตชัตาอัทโภวปานิกานิยานิกขธรรมบารังปิกิจเตสเปพิสุขสักงเรตุสังขยังธาทุกเจรังสตังธโมธรรมธราจปุขารสังโฆโหตุสมะกโหะอัตถายะจะอิตายะจะอัมเหนะกัตุสัทธโมสเปพิธรรมะจาริโนวุติงสัมปปุญเยยามะธรรมมิอนิยะปเวจิตติปัสสนหัวเถรสเปปิปนิพุทธศาสเนษ ธรรมวัฒน์ตนังปวิชนโตการิเทบุปปวัสสตุวติภาววะสัตนังสมิทังเนตุมิทนิงมาตาปิตาจะอัตตะอัตตะะชังนิจังลักติปุตตังเอวังธรรมีนะราชโนปัญชังลักตุสัพพธา เทวตาอุยโยชนะกถาทุกขปัจจายชนิทุกข์ภยพัตตาชนิพภยโสกปัจจายชนิโสกขโหันตุสัพเพวิปานิโนเอตาวตตาจะอัมเฮหิสัมปทังปัญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปจิตติยาทานังทัทนตุสัทธายะสีลังและกตุสัพพตาเพรณาพิรตะหุนตุขันจตุเทวดาคาตาสมังคลรกคาถาโหนตุสัพหังสุมังคลังและกตุสัพพเทวตาสัพพ พุทธานุภาวินะโสตีโหตุนิรันทะนังโหตุสภังสุมังคลังลักขตุสัพพติวตตสัพพธัมมานุภาวินะโสตีโหตุนิรันทะนังโหตุสภังสุมังคลังลักขตุสัพพะเวตาสัพพสังฆานุภาวนะโสตีโหตุนิรันทะนังสัพพพุทธาพระัตตาปัจเจกะนะยังพลังอรหันตนะจจฉนะลักขณะมีสัพพโสสัพพพุทธารัตตาปัจเจกนะยังพลังอรหันตนจจนะลักขณะมีสัพพโสสัพพพุทธารัตตาปัจเจกนะยังพลังอรหันตนัจนะลักขณะมีสัพพโส สัพพีพุทธะประปัตตาปัจเจกันจัจจยังพังอรหันตานัจจยณะนักขันตมิสัพปโสสัพพีพุทธะประปัตตาปัจเจกันจัจจยังพังอรหันตานัจจยณะนักขันตมิสัพปโสสัพพีพุทธะประปัตตาปัจเจกันจัตจจยังพังอรหันตานัจจยณะนักขันตมิสัพปโสสัพพีพุทธะประปัตตาปัจเจกันจัจจยังพังอรหันตานัจจยณะนักขันตมิสัพปโสสัพพีพุทธะประปัตตาปัจเจกันจัจจยังพังอรหันตานัจจยณะนักขันตมิ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้ำข้าอุทิศวัดเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชีนาธพระบรมราชชนพันปีหลวงผู้สืบสู่สวรรคดายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็น สภสัสรีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคบคาดปลอดภัยจากทโศกโรบไปอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อาสุจริตมัน่นคงเป็นสัมมาอาชีพเปชอบทำครรมว่าไม่มีอดอยากยากจนขอยายได้มีแกขข่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมาดีดีทั้งมันในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนะอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผูได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพ,ภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดศรีินทั้งไฟไทยและไฟ,ล,ะไฟลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงอเบรตทด่จัดสร้างขึ้นให้เพียมได้พูทานุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อ่ำนวยผลให้เป็นสิรีมงคลแก่ผู้ครอบครองได้บูชาทุกประการเทอญ